อิติปิโสภควา โยมมะลาซาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะละนังสุขัง อะหังสุขะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราสิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน วันนี้ผม จะเล่าพุทธคุณ ยันต์ท้าวเวสสุวรรณของสักยันต์ว่านนายทอง ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ ท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณ มีบริวารเป็นยักษ์เป็นใหญ่กว่ายักษ์อสูร และพูดผีปีศาจวิญญาณทั้งหลาย และเป็นเจ้าของทรัพย์สินเงินทองทั้งปวง ท้าวเวสสุวรรณปกครองทางทิศเหนือ เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ที่สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ทุกวันพระท้าวเวสสุวรรณจะออกตรวจวันซีบุญและวันซีบาปของมนุษย์ทั้งหลาย หากใครทำบุญหรือทำบาป ท้าวเวสสุวรรณก็จะจดไว้ ผู้เฒ่าผู้แก่บางคนถือว่าท้าวเวสสุวรรณคือพญายมวานนั่นเองครับ ในเรื่องรามเกียรติ์ท้าวเวสสุวรรณเป็นโอรสของท้าวลัตเตนกับนางศรีสุมนทา มีศักดิ์เป็นพี่ของทศกัณฐ์ ท้าวเวสสุวรรณไล่บำเพ็ญตวะวารมี จนพระพรหมต้องลงมาประทานพรและของวิเศษอีกมากมาย ท้าวเวสสุวรรณได้ครองกรุงลงกาอย่างเจริญรุ่งเรือง ต่อมาทศกัณฐ์พี่น้องต่างมารดาได้แย่งบุษบกและกรุงลงกาไป เนื่องจากท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ที่รักน้องและรักสงบ จนไม่อยากจะสู้รบกัน ต่อมาพระพรหมได้ประทานเมืองชื่อเมืองเขาคันธมาศว่างก็ว่าเมืองอาลากา เป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองอีกเมืองหนึ่งให้ท้าวเวสสุวรรณปกครอง ในศาสนาพราหมณ์ ท้าวเวสสุวรรณเคยเกิดเป็นพราหมณ์ ที่มีโรงงานหีบน้ำอ้อยถึงเจ็ดหีบ ค้าขายจนร่ำรวย ท้าวเวสสุวรรณได้บริจาคทานเงินทองและน้ำอ้อยแก่คนยากจน และท้าวเวสสุวรรณยังสร้างที่พักสำหรับคนที่เดินทางไกลไล่พักอย่างสุขสบาย ด้วยความใจบุญสุนทานอย่างนี้ ท้าวเวสสุวรรณจึงได้เป็นเจ้าแห่งทรัพย์สินเงินทองนั่นเองครับ ในศาสนาพุทธ ท้าวเวสสุวรรณคือหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ที่สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา และปกครองทางทิศเหนือในสมัยพุทธกาล พูดผีปีศาจไล่ลังคอนพระสงฆ์ที่ขอนอ่อนหรือพระสงฆ์ที่บทใหม่ เมื่อท้าวเวสสุวรรณได้รู้ ท้าวเวสสุวรรณจึงชวนท้าวจตุมหาราชิกาทั้งสี่ อันมีท้าวเวสสุวรรณเป็นประธาน ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อถวายคาถาบทสวดอาฏานาฏิยปริตร เพื่อสวดการพูดผีปีศาจที่ลังคอนนั่นเองครับ ในบทสวดอาฏานาฏิยปริตรนั้นได้กล่าวถึงท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ดังนี้ ปุรัตถิเมนะทะตะรัตโททักขิเนนะวิรุณหะโก ปัสสิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตตะลังถิสัง จัตตาโลเตมหาราชา โลกปาลายะสัตสิโน เตปิตุมะเห อนุลักขันตุ อโลคะเยนะสุเขนะจะ อันมีความหมายว่า ท้าวธตรฐเป็นผู้ที่รักษาโลกทิศบูรพา ท้าววิรุฬหกเป็นผู้รักษาโลกทิศทักษิณ ท้าววิรูปักษ์เป็นผู้รักษาโลกทิศปจิม ท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้รักษาโลกทิศอุดร ขอมหาราชผู้รักษาโลกทั้งสี่พระองค์ ผู้มีบริวารมากลังกล่าว จงคุ้มครองข้าพเจ้า ให้เป็นผู้ไม่มีโรคมีความสุข ยันท้าวเวสสุวรรณครูบาอาจารย์ท่าน ได้ผูกขึ้นตั้งแต่โบราณสืบมาจนถึงทุกวันนี้ครับ พุทธคุณ ยันท้าวเวสสุวรรณ กันพูดผีปีศาจแก้ร้ายกลายเป็นดี กันอสูรยักษ์และวิญญาณทั้งปวง คงกระพันซาตีแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยม ค้าขายร่ำรวย ปกป้องคุ้มครองจะเดินรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและการเงิน คาถาท้าวเวสสุวรรณ ตั้งนะโมสามจบ อิติปิโสภควาโยมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะละนังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราสิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ คาถาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ตั้งนะโมสามจบ ปุรัตถิเมนะทะตะลัตโททักขิเนนะวิรุฬหโก ปัสสิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชา โลกะปะลายะสัสสิโนเตปิตุมะเห อนุลักขันตุอโลคะเยนะสุเขนะจะ นะมะพะทะโอมนะโมพุทธายะ คาถาอาวุธท้าวเวสสุวรรณ ตั้งนะโมสามจบ เวสสุวรรณัสสะคาถาวุธัง เวสสะพุสะนะมะพะทะโอมนะโมพุทธายะ คาถาโหใจท้าวเวสสุวรรณ ตั้งนะโมสามจบ เวสสะพุสะนะมะพะทะโอมนะโมพุทธายะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับพุทธคุณ ยันต์ท้าวเวสสุวรรณ ของสักยันต์ว่านนายทอง หากใครสนใจที่จะสักยันต์ ไล่ติดต่อทางเพจสักยันต์ว่านนายทอง หากผิดพลาดประการใดกะผมต้องกราบขอขมาอภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ติชมได้นะครับผมจะไล่นำไปปรับปรุงในคลิปต่อไปนั่นเองครับขอบคุณครับ